เฮ้ย เบอร์เหลือง mark ไหน mark มั่ว
โอ้โอ้ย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 
เบอร์เหลืองบอกไม่รู้ไปไหนดี ผม mark กลับมา airport อะน่าไปฮาโปเหมือนกันนะซ้ายอะ ฮาโป
โอ้ย
โฮเซนอะไรน่าไปมากเลย ขวามือก็ airport ร่อนๆหน่อย
<coughs> ไม่ไป
<laughs> มันจะไปหยงชุน เอาผมว่าฮาโปเลย เอาเอาเอารถข้ามน้ำไปใช่ไหม
ใช่
ใครตามผมวะ ตรงนั้นมันรถสอง
ไหนรถสอง
นี่มีคันใกล้ๆนี่ คันใกล้ๆก็มีนี่ ข้างล่างอ่ะรถสองอ้าวแล้วไม่มีใครเอารถสองเลยเหรอ ทุกคนดิ่งไปเอารถสองตุกฝั่งโน้น ผมข้ามมาฝั่งนี้
เนี่ยกูมาเอารถสี่
ความพีคคือ เบอร์หนึ่งติดตามเบอร์สี่ เบอร์สี่ติดตามผม ผมติดตามพี่ แล้วพอผมเป็นคนกลางร่มไง
อ่า
และไอ้เบอร์หนึ่งกับเบอร์สี่ก็กลาง
อ่า
<laughs> ลืมไปว่ามาติดตามผมด้วย <laughs> กลางร่มเรียบร้อยเลย ดีนะกลางแบบ
กูไปนู่นแล้วนะ
อ้าวผมก็ตามตามหลังอยู่ ดีที่กลางแค่ระยะ สามสี่ร้อย ไม่นั้น <laughs> ร่วง
เพื่อนมาไหมไม่มา
ไม่มาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เพื่อนบอกไปนู่น
ไม่เป็นมาไม่เป็นไร เราไปได้ เพราะยังไงเดี๋ยวเราก็ดิ่งเข้าวงลงเอามามามาข้ามสะพานอยู่ ขับมาด้วยกัน
Five minutes later.
มีกระเป๋าเข้าวงเลยนะ
ใช้แม่งเลย
ไม่มีที่ตั้งเดี๋ยวเอาของไปปลดกันถ้าจะใช้ ปลดระเบิด ปลดควันปลดแฟลช <laughs> เก็บมาแล้ว
เก็บยัง
กำลังใช้ โอเค โอเค เก็บรายเก็บของกลับมาละ เดี๋ยวค่อยไปฟาร์มต่อ เครื่องบินไม่มาแล้วมึงเอ้ย
มา
<laughs> ออกมานะ ขอดูชื่อเพื่อนหน่อยดิ เฮ้ย เพื่อนใช้ได้อยู่ เบอร์สี่เติมอยู่
โอ้โห
<laughs> มึงยิงเครื่องบินเลยเหรอ
ไอ้เหี้ย
<laughs> ใจมึงได้วะ
เดี๋ยวมันก็ตัดสลิงให้มึงหรอก
<laughs> ถ้าเป็นชีวิตจริงนะ ผมบินมารับคนแล้วโดนยิงอยู่เนี่ยผมบิน <laughs> ผมหนี <laughs> เลี้ยวหนีเลยนะ
นี่ นี่
ผมติดตามพี่
เป็นไงล่ะ
ใครมันจะบูชายันอะไรกันตรงนี้ ไปให้มันหน่อยไหม ไปให้มันหน่อยสงสารมัน อุตส่าห์มาขนาดนั้นละ
โอเคได้
บ้านขอบวงพอดีเลย
อ่ะกูจัดให้ เอ๊ะทำไมมันมีเครื่องบินอีกลำมาวะแล้วทำไมมันบินเร็วกว่าเราวะ
มันบินสวนทางกันด้วยนะ อ๋อ มันบินใกล้พี่เราบินไกล บางทีมันไม่ได้บินพี่มันแค่กะว่าเอาเครื่องบินมากระชากขึ้นอ่ะ พอขึ้นเสร็จปุ๊บปลดร่มแล้วก็ร่อนลงในที่ที่ ต้องโดดลงเท่านั้นน่ะนึกออกไหม ไปใครนำโดดอะเบอร์สี่เหรอ
นั่นไง
ดิ่งไปเลย ไปขวาก่อนดีกว่าค่อยมาซ้าย มีกระเป๋าเข้าวงนะ ไปไหม เก็บไม่ได้อะเต็ม เอ้าเพื่อนโดน ตายเหลือหลังหินคนเดียว เอ้าตายแล้วเหรอ จะถึงแล้ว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 ดึงดึงอยู่ดึงอยู่ดึงอยู่
โอเค
cover เลย
โอเคโอเคโอเค
ดึงเสร็จละ
ทำตัวน็อกด้วย กูรู้สึกว่ามันตายเลยอ่ะ
ตายเลยโอเคหมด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  อ่าหมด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 
คูณหก
ได้แล้วคุณหกกล่องนี้มี ศูนย์เจ็ดมานี่ไม่ต้องฟาร์มอยู่สบายเลย
<laughs>
มีลูกควัน
อิ่ม อิ่ม <laughs>
เออใช่ เออเหี้ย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 ละเหี้ยละ
จากไหนอ่ะ
ไม่ใหม่หรอไปดีกว่า ซ้ายอ่ะเสียงซ้ายอ่ะ
เสียงจากหมู่บ้านที่เราอยู่เนี่ยแหละ
ขึ้นรถไปดีกว่ามั้ง วงสามแล้ว เพื่อนมาเร็วควิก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  ขโมย magazine เลย ไม่รู้ของใคร หาอยู่พอดี มีตีนปะนี่
มี
ในนี้นะ
มีจากที่อื่นนะมีจากที่อื่น
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
นั่นน่ะนั่นน่ะ นั่นน่ะ นั่นน่ะที่ควันน่ะ
คนหลังบ้านนะนะ double mark บอกเพื่อนได้นะโอ้สองสี่เก้าโอ้ระเบิด
โอ้ยกิลลี่คู่
เฮ้ยขึ้นรถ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 อย่าขึ้นรถ น็อก อีกคนหนึ่งยังไม่น็อก อีกคนหนึ่งยิงตีนมันเออยิงตีนหมดเลยไหม หมดแล้วใช่ไหม
หมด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 ตาย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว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  ก็สนับสนุนสามแล้วผม <laughs> ไอ้กิวลี่โคตรสวยเลย วิ่งมาสวยแท้ๆ ไปด้วยไปด้วยไปไปไป มาแล้วมาแล้วไป ร่องรอยมีคนปะทะแต่ไม่รู้มีคนอยู่เปล่า แต่บ้านฝั่งตรงข้ามมันมีแน่
นี่อ่ะอยู่นี่อ่ะ
ๆใช่ ไปถึงในนี้ไม่รู้มีเปล่า ในบ้านที่เราจอดเนี่ยไม่น่ามีหรอก มอไซค์เหรอ
เอ๊ะ
เออเดี๋ยว
นั่น
เดี๋ยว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 อยู่ข้างล่างเนินใกล้ๆเลย
นี่นี่นี่เห็นหัวแล้ว
ไหนโอเคผมก็เห็นแล้วผมเห็นแล้ว เอ้า ปาบีแซดแล้วเสือกออกอุ้ยสไนเมื่อกี้โดนนั่นน่ะ เรียบร้อยได้ผม <laughs> ตายเลย ถ้ามันไม่ออกเมื่อกี้โดนบีแซดแล้วนั่นอ่ะ บ้านไกลบ้านไกล ต่อไปบ้านไกล โอ้ยเอาเรื่อง
เอ้าได้
เอาเรื่องจัด เจาะยางถึงไหมเจาะยางถึงไหม
เอ้าฆ่าได้เฉย
ยอดมีอีกนะมีอีกนะ ในรั้วในรั้วขวาบ้านขวาอยู่ในรั้ว กำแพงบ้านขวา เอ้าตาย
เอ้า
<laughs> ตายสามร้อยเมตรสามร้อยสิบแปดเมตรตาย
อะไรครับเนี่ย
อยู่ในนี้อยู่ในควันน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูโดนจากไหนวะ
บ้านขวาบ้านขวา โดนจากมาร์คฟ้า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  ไม่เป็นไรมาร์คฟ้าไม่เป็นไรเอ้าน็อก นี่นี่นี่อยู่ตรงนี้ อยู่ในหลุมน็อกอยู่ในหลุม เอ้าเฮียผมโดน
จากข้างบน
ไม่แน่ใจดึงหน่อย
เอ็ม สิบหก จากข้างบน
เหลือกี่คนนะเหลือแปดโอ้ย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  แปดลบเราเหลือสี่พี่ เหลือสี่คน บ้านนี้มีป่ะ มีก็เอาอ่ะบ้านนี้โคตรได้เปรียบอ่ะ โอ้ได้หมวกแล้ว หยุด วงต้องข้ามน้ำไปฝั่งโน้นนะ
สัตว์
อยู่นี่ โอ้ยยิงรถยิงรถยิงรถ เราต้องเข้าไปหามันนะเราแพ้อะ
ใช่
ลองเสี่ยงลงไปดูดิ ได้โยได้โยไม่ได้ยิงแม่นขนาดนั้น หลังคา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 
อ่าเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่โดนเลย <laughs> โอ้ยขวาเหี้ยขวาขวาแป้งโดนขวาโดนอันนี้ขวาโดน
อยู่ไหนวะ
หินน่ะ หาก่อน นอนอยู่กับหินน่ะ คนละตี้นะคนละตี้กับบ้านนะ
ใช่
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน โอเค หมอบคิว ขวาอีกตัวอยู่ไหนวะ
อยู่ราคา
อุ้ย มาดิ เอ้ยเฮียไม่น็อก ว่าจะขึ้นไปปะทะไม่น็อก ไอ้ขวายังแอบอยู่อ่ะมันแอบอยู่ตัวนึงอ่ะขวา วงแม่งบีบมาให้เสียเปรียบแท้ๆนั่นน่ะขวาตอดอยู่ ขวาตอดไม่หยุดเลย
อื้อหือ
เห็นไหมขวาตอดไม่หยุดเลย
โอเคมาดีอันนี้ยอม
ใช่
ที่สามหนึ่งในห้า
วงมันพามาอย่างนี้อ่ะเราเข้ามาไม่ได้แล้วอ่ะต้องเอารถพุ่งมาแล้วก็ต้องมาปะทะบ้านอีกอ่ะ
อืม
เสียเปรียบเสียเปรียบ ยังไงก็เสียเปรียบ